วันนี้เนาะลินก็จะชวนเพื่อนๆนะคะ มาเข้าครัวนะคะ แล้วก็ทำซี่โครงหมูตุ๋นนะคะ แล้วก็ลินจะใส่เป็นสันคอหมูด้วยเนาะ เพราะว่าพอเนี่ยเขาไม่ชอบกินกระดูกหมูนะคะค่ะ ก็คือตุ๋นทั้งสองอย่างเลยเนาะ ตุ๋นไปด้วยกันเลยนะคะ ก็ง่ายๆเลยนะคะ ก็คือตั้ง เตาค่ะ แล้วก็ใส่น้ำมันพืชนะคะ ลินจะผัด3เกลอให้หอมก่อนนะคะ กระเทียม พริกไทย แล้วก็ รากผักชีนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีรากผักชีนะคะ ก็ใช้ก้านผักชีได้นะคะ ผัดให้หอมเลยเนาะ ผัดหอมแล้วลินก็จะใส่ เลยนะคะ เป็นซี่โครง ใส่แบบ ไปหมดเลยนะ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำไปนิดนึง ใส่น้ำผึ้งด้วยนะคะ 3ช้อน โอเค จะเปิดฝาหม้อในการตุ๋น ก็ตุ๋นไว้1ชั่วโมงแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ โอ้ยน้ำออกมาเยอะเลยนะคะ ก็เคี่ยวมาได้ชั่วโมงครึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ น้ำก็งวดแล้วนะคะ เดี๋ยวลินจะเคี่ยวอีกแป๊บนึงเนาะ แล้วก็จะปิดไฟเลยนะคะ นี่ค่ะ ลินก็จะเอาน้ำจากน้ำซุปเนาะเมื่อกี้ เอามาทำเป็นน้ำสต๊อกนะคะ อีกทีหนึ่งเนาะ แต่ว่าสต๊อกเราไม่ต้องใช้เยอะนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะกรองนิดนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวลินจะทำให้มันเหนียวขึ้นเนาะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ซีอิ๊ว เพิ่มมา1ช้อนนะคะ นิดเดียว ครึ่งช้อนหนึ่งเนาะ ประมาณนี้ เสร็จแล้วนะคะ ตัวชูโรงของเรานะคะ ก็คือตัวนี้ค่ะ ก็จะเป็นตัวชูโรงของเรานะคะ ลินก็จะใส่ไปเพื่อให้น้ำซอสเนี่ยข้นขึ้นนะคะ ก็จะใส่แป้งข้าวโพดนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ ลินก็จะใส่ผักกวางตุ้งฮ่องเต้ไปนะคะ อันนี้ก็เหลือแค่ครึ่งหม้อเนาะ เพราะว่าเมื่อกี้เราตักไปให้เพื่อนไปแล้วนะคะ ใส่ไปเลย นี่ค่ะ ผักก็เขียวแล้วนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาตักเสิร์ฟกันเลย นี่ค่ะ ซี่โครงหมูนะคะ หมูชิ้นๆนี่ของพอค่ะ ยังมีในหม้ออีกนิดนึงเนาะ ก็อันนี้น้ำสต๊อกเห็นไหมคะ ข้นกำลังดีเลยเนาะ น่าทานมากเลย หอมมากเลยนะคะ มาทานข้าวด้วยกันค่ะ